ข้างหลังข้างหลัง สองคน
นั่งเตียงที่จะ
ไม่แล้วจะส่งสัญญาณยังไง
เดี๋ยวผมตะโกนเป็นม้า
โอเคจะมาแล้วมันจะมาแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
What's your name?
Henry.
Did you take it?
Labor. Yeah.
ดูได้อีกไหม นั่งเตียงที่จะ
ไม่แล้วจะส่งสัญญาณยังไง
เดี๋ยวผมตะโกนเป็นม้า
โอเคจะมาแล้วมันจะมาแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
What's your name?
Henry.
Did you take it?
Labor. Yeah.
Stop! Police! Police!
Huh? Stop! What? Stop! What about police? Police! แจมือ
กระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
你是说强奸？
啊？ No, no.
他是按照这个
听一听听一听
人提供的资料，他才出这个逮捕令。
บอกว่าตอนนี้เราต้องจับกุมเขาตามหมายจับ
No.
现在是按照这个逮捕令来抓你的。
没有
จะติดต่อใครบ้างไหม
你
มันเป็นสิทธิ์เขา
你可以联系你家属啊。
ผมเป็นผู้การสืบนครบาล จะถามเขาผ่านล่าม ภาพที่เจอในมือถือเราเนี่ย
这是你手机里面的。
是的。
ใครถ่าย ถามใครถ่ายภาพ
谁拍的？เขาถ่ายเอง
ถ่ายเอง
ครับ
ถ่ายที่ไหน
เขาบอกเขารู้จักกัน
ถ่ายที่ไหน
我忘记了，一个商场里。
เขาบอกอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้า ที่ไหน
这是中国的，我认识，我们聊了几句。
ที่เมืองจีน ตกลงเขามีอาชีพเป็นช่างถ่ายภาพด้วย
你是不是专业的拍照？
No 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 no。
จะบอกเขาว่างั้นก็รับโทษตามกฎหมายไปอย่าคิดว่าตำรวจไทยโง่
ครับ泰国的警察没有那么笨。
Are you understand? นั่งเก้าอี้ก่อนโอเค
เออ ข้างหลังได้แอบได้อีกคนใช่ไหม
ใช่ครับ หน้าต่างเลย
ข้างหลัง สองคน
กลายเป็นกระแสดังชั่วพริบตาภาพตำรวจปลอมในชุดนักมวยปล้ำใส่หน้ากากปีศาจเข้าไปดักจับหนุ่มจีนในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนเพชรบุรีผู้ต้องหาก่อเหตุลวงนิสิตสาวไปย่ำยีโดยผู้การจ๋อสืบนครบาลนำทีมซ้อนแผนใช้นกต่อสาวสวยลอยคนร้ายมาติดกับดักแต่คนร้ายกลับขอนางนกต่อให้ไปหาผู้ชายอีกหนึ่งคนสวมชุดแฟนซีมาร่วมหลับนอนด้วยแบบ swinging ซึ่งจะยอมพามาพบจนเป็นที่มาของการปลอมตัวเป็นนักมวยปล้ำของผู้กองหนุ่มหลังจากภาพถูกจับกุมถูกเผยแพร่ออกไปแว็บแรกหลายคนก็มองว่าชายในชุดมวยปล้ำเป็นคนร้ายแต่จริงๆแล้วเป็นตำรวจปลอมตัวมาจับกุมคนร้ายแถมยังมีดีกรีเป็นถึงผู้กองสังกัดสืบนครบาลชื่อเสียงเรียงนามร้อยตำรวจเอกพลวัฒน์นาคถมยารองสารวัตรกองกำกับการสืบสวน1กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลที่สำคัญผลงานในครั้งนี้เขาก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือร่วมกับทีมสารวัตรแจ๊ะหรือว่าพันตำรวจตรีทันพีรสิทธิ์จุลพิภพสารวัตรกองกำกับการสืบสวน3กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลด้วย สำหรับประวัติต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆผู้กองพาราอายุ 30 ปีประวัติการศึกษาโรงเรียนราชวินิตมัธยมนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 54 นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 70 อบรมหลักสูตรสืบสวนคดีอาญารุ่นพิเศษ 5G รับราชการตำรวจสังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยผลงานร่วมจับกุมไมค์วรันพัฒน์เน็ตไอดอลหลอกลงทุนร่วมจับกุมรองผอ.โรงเรียนเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาส่งเกย์ลวงหมอมามีเพศสัมพันธ์และเสพยาจนหมดตัวร่วมจับกุมสองยุ่นเลือดยากุซ่าอุ้มซ้อมข้ามคืนก่อนบังคับกินอุนจิโดยผู้กองพาราก็ได้เปิดใจถึงสาเหตุที่มาเป็นตำรวจว่าเนื่องจากในวัยเด็กผมก็ได้เคยสัมผัสประสบการณ์งานตำรวจตั้งแต่เด็กจากบิดาซึ่งประกอบอาชีพข้าราชการตำรวจเช่นเดียวกันได้เห็นการทำงานเสียสละความทุ่มเทที่จะช่วยเหลือประชาชนทำให้เกิดความรักในอาชีพตำรวจตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งก็ได้มีโอกาสสอบนักเรียนเตรียมทหารจึงได้เลือกเหล่าตำรวจทั้งนี้ผู้กองพาราก็ได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าชุดซูโม่ที่ใส่นั้นเป็นชุดที่ผู้ต้องหาเป็นคน request ขึ้นมาซึ่งระหว่างการคุยตนก็จะทราบว่าเขาเป็นคนวิตถารระดับหนึ่งเขาจะขอทำโน่นทำนี่ซึ่งตอนแรกไม่มีตนอยู่ในแผนแต่เป็นคน request มาก็ต้องการผู้ชาย swinging อีกหนึ่งคนซึ่งในทีมก็โหวตให้เป็นตนซึ่งทรงได้สูตรตามที่ผู้ต้องหาต้องการ งานนี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตก็ต่างแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากบอกกันว่าครั้งหน้าขอให้สารวัตรแจ๊ะใส่ชุดนี้บ้าง
Stop police police.
You love it, right? You like it? I know you like it.
กระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
你是说强奸？
啊？No！
บอกเขาว่างั้นก็รับโทษตามกฎหมายไปอย่าคิดว่าตำรวจไทยโง่
泰国的警察没有那么笨。
Are you understand? นั่งเก้าอี้เหรอโอเค
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ